นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังกำลังกล้าธัมมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรงด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลังขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกพระอรหันต์ให้เป็นวิมานแก้วล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันภยันตรายภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต พหุงสหัสมสหพินิมมิจสาวุทันตัง ไคเมกรังอุคิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมพิยุชิตสัพปรัตติงโกรัมปนาระวะคัมมะกัมมะทัทยขังขันติสุทันทวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาราคีริงกชวรังอติมัตตภูตังทวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขัตกมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิวิสังคตมโนทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตมุทิรังอิวะคัพพินิยาจินจายทุตถวจนังชนะตายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปที ปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทวนันทพุทธขังวิพุทธังมหิทิงสุเตนะเถระพุทธเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหติเตพุทธเคนะสุทัตหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถุบานิโมขังสุขังอธิกเบยนะโล
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุรโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะวพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะวพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสพเพพุทธาสพเพธัมมาสพเพสังฆาพลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังกำลังกล้าธัมมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรงด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลังขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกพระอรหันต์ให้เป็นวิมานแก้วล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันภยันตรายภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต พหุงสหัสมสหพินิมมิตสาวุธันตัง คลิเมขรังอุคิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมภิยุทธิตสัพปรติงโพรัมปนาระวะคัมมะคัมมะทัทยขังขันติสุทันทวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาราคีริงกชวรังอติมัตตภูตังทวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขัตกมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิวิสังคตมโนทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตมุทิรังอิวะคัพพินิยาจินจายทุตถวจนังชนะตายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปที ปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทวนันทพุทธขังวิพุทธังมหิทิงสุเตนะเถระพุทธเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหติเตพุทธเคนะสุทัตหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังญาณากเทนะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตุบานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโลสปัญโย